สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกันถึงห้าเล่มเลย เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสิ้นนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทั้งหมดเลย โดยแต่ละเล่มเนี่ยจะมีความยาวที่ใกล้เคียงกันเลยครับ แล้วก็ทั้งห้าเล่มนี้จะเป็นมีดที่ทรงสวยทุกเล่มนะครับ ทรงรูปทรงสวยงาม กระทัดรัดในเรื่องของความยาวนะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นมีดที่แท้ทันถึงยุคหลวงพ่อปลุกเสก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เก่าแท้ถึงยุคทุกเล่มนะครับ <coughs> เป็นมีดที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ลองดูด้ามไม้ฝักไม้ก่อน อ่านี่นะครับเล่มนี้เก้านิ้วใบห้านิ้ว กันเขาก็จะเป็นทองฝาบาทนะครับ ฝักลัดหวาย ด้ามไม้ฝักไม้เก่าแก่สวยงามมากเลย มีดทรงสวยนะครับทุกคน มีดที่ผมนำมาให้ชมทั้งห้าเล่มวันนี้คือมีดที่มีรูปร่างรูปทรงที่สวยงามนะครับ เป็นรูปทรงแบบเอกลักษณ์สากลเลยก็ว่าได้ นี่นะครับ เสมาใบโพช่างฉิมนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีร่องเลือด มีลายกระดูกงูนะครับ จัดอยู่ในเป็นมีดในช่วงยุคกลางๆก็เก้าสิบกว่าปีแล้ว การเข้าข้างอะไรของเขาก็ชัดเจนครบถ้วนนะครับ เป็นมีดที่เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการที่จะสะสมมีดสวยๆหลวงพ่อเดิมสักเล่มหนึ่งหรืออยากได้เป็นมีดครูนะครับ สักเล่มหนึ่งเล่มแรกในชีวิตเนี่ยอยากให้แนะนำเล่นพวกด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าราคาเขาจะย่อมเยาวกว่าด้ามงาฝักงา แล้วก็พุทธคุณของเขาเนี่ยยังไงก็ทุกคนได้เต็มๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แท้ดูง่ายนะครับทุกคน <coughs> หลักการเล่นมีดหมอหลวงพ่อเดิมเราไม่จำเป็นต้องเน้นเป็นพวกด้ามงาฝักงาเสียอย่างเดียวนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยแหละครับ พุทธคุณสุดยอดอยู่แล้ว เพราะว่า <coughs> ความเก่าเขามันถึงยุคนะครับ แล้วก็ราคาจับต้องได้ด้วย โดยเฉพาะทรงมีดสวยๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ อันนี้คือมีดที่คัดมาให้ชมกันนะครับ อันนี้ก็สิบนิ้วใบหกนิ้วจะยาวกว่าเมื่อกี้หน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นมีดยุคต้นๆนะครับ กันเหล็กดำ ฝักรัดด้วยทองฝาบาทนะครับ เล่มนี้อายุปาเข้าไปร้อยกว่าปีได้แล้ว เก่าแก่สวยงาม ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ลายแบบนี้ก็เป็นลายโบราณครับ เขาจะเรียกว่ากนกดอกไม้ หรือบางคนอาจจะ มองว่าเป็นลายคล้ายๆผีเสื้อก็ได้นะครับ แต่ก็ยังคงมีพวกร่องเลือดลายกระดูกงูนะครับ อยู่ที่ตัวของใบมีดเหมือนเดิม เล่มนี้ก็สวยนะครับ ทรงสวยมากเลย มีดทั้งหมดที่นำมาให้ชมวันนี้ การที่เราจะเล่นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแสวงหาแต่เล่มราคาแพงๆ ราคาสูงๆนะครับทุกคน ด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยแหละครับ คุณภาพของเขาก็ไม่ได้แพ้ด้ามงาฝักงาเลยนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องความคงทน เขาจะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานที่ดีมากกว่ามีดที่เป็นพวกด้ามงาฝักไม้หรือด้ามงาฝักงาเยอะนะครับ แล้วพุทธคุณก็เหมือนกันด้วยเล่มนี้ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งเฉพาะใบอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นยุคกลางๆนะครับ กั่นทำมาจากทองเหลือง แหมรัดฝักทำมาจากอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ เล่มนี้ก็สวยงามมากเหมือนกัน เป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ ดูความเก่าของเขานะครับ เก่าแท้ทันยุคมากเลย มีสภาพสวยสภาพดีครับ ข้างหลังเป็นยันคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ มียันตัวอุแปะไว้ให้ด้วย ดูการเข้าข้างนะครับ ข้างแน่นแห้งปิดสนิทดีมีดไม่มีโยกคอนนะครับ ไม่โยกไม่คอนทั้งห้าเล่มเลยนะครับ ได้ไปก็ สวยงามถูกใจนะครับ พกไปก็ สุดยอดพุทธคุณแล้วก็ไม่อายใครด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้แต่พุทธคุณล้นปรี่นะครับ เก่าแก่สวยงามสุดยอดเลย เล่มนี้ความยาว เก้า นิ้วใบ ห้า นิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกัน กันเหล็กดำเล่มนี้ก็เป็นฝีมือช่างสอนเหมือนกันนะครับ รัดด้วยอลูมิเนียม ขาปิ่นโตที่ฝักนะครับ มีดผมไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้น ปล่อยอ่าตามธรรมชาตินะครับ ได้แบบไหนปล่อยแบบนั้นเลย ก็ถ้าใคร ได้ไปแล้วก็อยากให้มีดเขาดูเงาเงากว่านี้ก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันจักรนะครับ ทาแล้วก็ลูบด้วยกระดาษทิชชู่ขัดขัดถูถูเอาก็จะดีนะครับ นาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ เก่าแก่สวยงามนะครับ ฝีมือช่างสอน ใครชื่นชอบสนใจก็ลองดูได้ครับ เล่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่ง เฉพาะใบ ห้า นิ้วนะครับ เล่มนี้ก็สวยเหมือนกันกันก็เป็นทองฝาบาทนะครับ แหมรัดฝักก็เหมือนกันเลย ด้ามไม้ฝักไม้ ไม้ก็เป็นไม้มงคลนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่นำมาทำมีดต้องเป็นของมงคลทั้งสิ้น ลวดลายก็เป็นลวดลายมงคลนะครับ นะครับ หน้าเกี้ยวช่างสอน เนี่ยครับ การที่เราจะเล่นมีดเนี่ย เราควรจะเลือกมีดแบบนี้นะครับ มีดที่มองแล้วก็รู้สึกเลยว่าเป็นมีดสวย มีดทันยุค มีดแท้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องแสวงหาพวกมีดด้ามงาฝักงา ด้ามงาฝักไม้ หรือพวกจำพวกที่ราคาแพงหลักแสนหลักล้านเสมอไปนะครับ เราเน้นเอาพุทธคุณก่อนดีกว่า เน้นเริ่มต้นดูก่อน ลองดูนี่ครับ ด้ามไม้ฝักไม้ก่อนดีกว่า ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ พุทธคุณดีเหมือนกันเลย แล้วก็ราคาจะสบายกระเป๋ากว่ากันเยอะด้วยนะครับ ได้ไปคุณก็จะได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยว่า <coughs> มีดเก่าๆ เหล็กเก่าๆ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็นำมาให้ชมกัน ห้า เล่มนะครับ ชื่นชอบเล่มไหนก็แคปหน้าจอสอบถามผ่าน ไลน์ แอดได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ชมกัน ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับ เพราะว่าทั้ง ห้า เล่มนี้เป็นมีดที่กระทัดรัดสวยงาม แล้วก็เป็นมีดที่ลูกค้ามักจะโทรมาสอบถามราคา แล้วก็สอบถามรายละเอียดกันบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ